เดี๋ยวเราขอแวะพัก มาเข้าสู่เรื่องที่เป็นเรื่องที่ฟังง่ายๆนะครับ
อ้าวเด็กๆมีได้ด้วยใคร
มีปัญหาส่งมานะเพราะท่านกำลังอธิบาย ระดับโลกุตระที่เป็นหัวเชื้อหัวกะทิให้พวกเราทำใจในใจให้แยบคาย แต่ครั้นี้ในความพฤติกรรมของพวกเราที่เป็นจริงอยู่ในสังคมเราก็ ยังมีความต่างระดับกันอยู่นะก็ค่อยๆปรับกัน มีท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ยื่นปัญหาให้ผมช่วยให้พระท่านอ่านฟัง และให้พระท่านช่วยตอบนะครับผมผมอ่านอันนี้แล้วผมก็รู้สึกอยากจะตอบช่วยพระท่านอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
คืออย่างนี้นะครับคือคนของพวกเรานี่แหละคนหนุ่มสาวของเรา มีความเชื่อว่า เรื่องของ กามกอไก่สระอามอม้าเนี่ยนะครับกามศึกษาเนี่ย อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องเว้นวรรคนะเรื่องของกามศึกษาได้โดยการทดลองอยู่กินด้วยกัน จึงจะหายสงสัยได้ จะมีวิธีอื่นที่ไม่ต้อง ลงทุนมากขนาดนี้ไหมครับอันนี้ถามพ่อท่านนะครับผมอ่านแล้วผมอยากตอบเลยครับพ่อท่าน
เอาเลยคุณตอบก่อนก็ได้
ก่อนจะถึง ฝีมือพ่อท่านที่เป็น
เออเอาเลย
หัวกะทิ ผมขออนุญาตเลยนะครับว่า
เอา อืม
วิชานี้อาจารย์แป้งก็ช่วยได้ครับ
เอาเลย
คือความรู้ของอาจารย์แป้งเนี่ยมันก็มีความรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าธาตุอะไรเข้ากันได้ธาตุอะไรเข้ากันไม่ได้ นะ เหตุปัจจัยปรุงแต่งของชีวิตมันมีอะไรที่สามารถแกะรอยของชีวิตได้ทั้ง อดีตที่ผ่านมาและอนาคตที่จะเป็นไปเพราะว่ามันยังต้องปรุงต้องแต่งกันอยู่ด้วยธาตุปัจจัยนี่แหละ ถ้ายังไม่หายสงสัยเรื่องนี้ ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆนะเราอย่าไปเสี่ยงเลยนะครับว่าเราจะ ไปทดลองอยู่กินด้วยกันแบบที่ที่ว่าไม่รู้อนาคต ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆก่อนจะไปพบพ่อท่านตอบนะครับฟังอาจารย์แป้งก่อนแล้วกันว่า มาปรึกษาอาจารย์แป้งเลยครับ ผมจะดูว่าคนสองคนนี้อนาคตไปด้วยกันได้ไหม นะครับ <laughs> อันนี้ขอบอกพวกเราไว้เลยนะครับว่าผมพูดวันนี้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะพูดแล้วแหละเพราะว่าวิชาของผมเนี่ยผมไม่เอาไปทำทุจริตในเชิงที่ใครๆก็ต้องเคยดูถูกว่าโหราศาสตร์เป็นวิชาหลอกลวงเป็นวิชาที่เชื่อไม่ได้ อันนี้ผมศึกษาวิชานี้ด้วยความบริสุทธิ์นะครับเพราะมันคือธรรมะอย่างหนึ่งที่ ที่เอาเรื่องของธาตุเอาของรูปมาปรุงแต่งกันธาตุอันนี้ปรุงแต่งแบบนี้การเวลาขณะนี้มันถึงเวลาของมันแล้ว มันมีเหตุปัจจัยมาสัมผัสกันมันมีภาษาของมันนะ สัมผัสแล้วจะ อายุจะยาวแค่ไหนยืนแค่ไหนตายตอนไหนสิ้นตอนไหนเนี่ยมันสามารถคำนวณเวลาได้ อันนี้ก่อนจะไปถึงพ่อท่านมาปรึกษาให้ผมดูก่อนก็แล้วกันว่าถ้าถ้าพวกคุณเข้ากันไม่ได้นะพวกคุณก็ไม่ต้องไป ไปเสี่ยงหรอกนะแต่ถ้าถ้าเกิดเข้ากันได้แล้วค่อยไปปรึกษาสมณะว่าจะตัดสินใจ แต่งงานกันไหมเนี่ยอันนี้ไปหาธรรมะเลยนะครับและท่านจะบอกเองนะครับ คราวนี้นิมนต์พระท่านครับ เรื่อง ทัศนคติที่ว่าอยากจะศึกษา ด้วยการอยู่กินด้วยกันก่อนแล้วถึงจะหายสงสัยได้นี่นะครับเพราะท่านจะตอบอย่างไรครับ
อาตมา มันตอบไม่ได้หรอกในฐานะที่อาตมาเป็น สมณะแล้ว
ครับผม
นะ ไปบอกให้เขาพรากกันก็ไม่ได้ไปบอกให้เขาไป อยู่ไปหาไปไปไปหาคู่ก็ไม่ได้
ครับผม
มันมันผิดไปหมดนะเพราะฉะนั้นจึงไม่ขอตอบใดๆดังที่พูดไปแล้ว
ถ้าถ้างั้น
อ่า
<laughs> ถ้างั้นผมขอรับผิดชอบ ด้านนี้นะครับ
อ่า อ่า
ผม
มันมันมัน มันไม่ได้มันไม่ดูดีนะเพราะไม่พยากรณ์ถ้าพระเจ้าเราใช้ศัพท์คำว่าอันนี้ไม่พยากรณ์ไม่ไม่ไม่ตัดสินไม่พูด นะ มันมันเป็นเรื่องของวิบากมันเป็นเรื่องของสัจธรรม โทษแต่วิบากถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะ ตัดรอบ เลิกให้ได้ละให้ได้อดให้ได้ทนให้ได้ มันก็จะมีวิบากเกี่ยวพันผูกพันไปอีกนานับชาติ เพราะงั้นพวกเรามาปฏิบัติธรรมนี่พวกเราหลายผู้หลายคน ที่พรากคู่ได้ พรากสำเร็จ ด้วยดี พราก สำเร็จด้วย เคืองกันบ้าง
ครับ
ไม่ดูดำดูดีกันบ้าง มันก็ต่างกันไป แล้วแต่วิบากของใครวิบากของมัน แต่พอมาถึงเวลาวาระที่มีภูมิธรรมขึ้นถึงว่า โดยเฉพาะ เออเรา เรื่องเพศคู่นี่เราเบื่อจริงๆละ พอพรากกันได้จริงๆแล้วคุณก็ไม่วนเวียนกลับไปอีกเลย เรียกว่าเข็ดหลาบหรือว่าไม่เอาไม่รู้แล้ว ไม่เอาเลยก็จะมีจริงตาม ภูมิธรรมของแต่ละคน บางคนออกมาใหม่ๆก็ว่าเข็ดหลาบ แต่อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปก็เวียนวนอีกกามาขึ้นใหม่ ก็ไปมีอีก เป็นไปอีกแม้จะอยู่ในหมู่เรานี่ศึกษาพอสมควรดีพอสมควรแล้วก็ยังมีวนเวียนไป นะเป็นธรรมดา นะเป็นธรรมดาธรรมชาติของ แต่ละวิบากแต่ละผู้แต่ละคนแต่ละฐาน นะทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้น ของมันตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นจึงอยู่ที่ใจของแต่ละคนเอง ตั้งใจอดทน ต่อสู้ พยายามทำปัญญาให้แจ้งว่า พรากไม่ได้ก่อน กว่าคุณจะเป็นผู้ที่ ไม่ต้องมีสิ่งนี้เนี่ย สรุปง่ายๆ มันไม่ได้หรอก มันต้องมีวิบาก ก็พระพุทธเจ้าทั้งองค์ มีเมียไหม ก็ยังไม่มีเมียอยู่จนได้
หมายถึงสมัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหมครับ
เออไปเจอเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ นะอาตมาก็ต้องมีคู่มาก่อน คู่รักทั้งสามคน อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่อาตมาโชคดีที่ไม่ได้แต่งงานสักคน ก็มา ก็มาอย่างไม่ไม่ได้เกิดขัดแย้งไม่ได้เกิดทะเลาะวิวาทไม่ได้มาด้วยดีกันหมดทุกคนน่ะ อาตมามาเนี่ยรู้ว่าอาตมามาทางดี และผู้ที่จะเป็นคู่ของอาตมาก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจดีว่าเอออาตมามาทางนี้มาทางสูง เขาไม่มีมันรบกวนไม่มีมา ต่อแยให้ให้อาตมาต้องลำบากอะไรเลย รู้จักหน้าที่ว่า ต้องปล่อยอาตมาจริงๆอย่างนี้เป็นต้น นะ จะเห็นได้ว่า ไม่มี นะ แฟนอาตมาหรือคู่รักเก่าอาตมาจะมา จุนจ้านวุ่นวายอะไรไม่มาแสดงตัวไม่มาอะไร อย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้เป็นผลเป็นวิบากตามบารมีตามฐานะของแต่ละผู้แต่ละคนจริงๆสิ่งพวกนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า บารมีของผู้นั้นผู้นั้นนี่ เจริญสูงส่ง จริงอย่างอาตมานี่มันก็มีสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องชี้บ่งว่า อาตมานี่เป็น สัตบุรุษหรือเป็น โพธิสัตว์ระดับเจ็ดจริงๆอะไรเงี้ยผู้มีปฏิภาณปัญญาจะเข้าใจได้ว่าอ๋อเออใช่เนาะมีเหตุปัจจัยที่ยืนยันหลักฐานต่างๆต่างๆนานา